สวัสดีค่ะพี่บิว วันนี้ก็มาพบกับฟิวกันอีกแล้ว อุ้ยขอโทษนะ ก็เดี๋ยววันนี้ฟิวจะมาพูดเรื่องส่วนตัวกับเมื่อวานที่ฟิว ไปทำธุระมา เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน โอเค เดี๋ยวขยับนี่ สายนี่เกะกะจังวันนี้ ก็จะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีนะคะ รู้ๆกันอยู่ถ้ามากนาทีมันก็จะอัปโหลดช้านะคะ วันนี้ เรื่องแรกก็จะ มีของมาอวดพี่บิวกัน ก็สั่งมาจากLazada นะคะ นี่เป็นกล่องอย่างนี้นะคะ มัน คือสั่ง ชุดแปรงแต่งหน้าไปนะคะของ Lazada ค่ะ เป็นชุดเล็กๆนะคะ เพราะว่าฟิวเอาไว้พกเวลาไป เที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวไหนที่มัน ไกลบ้านนะคะ อุ้ยตาย ก็จะเป็นนี่ ว้าว พี่ว่ามันสวยดีนะพี่บิว มันแบบมีอันนี้ฟึ้ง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 ด้วยอ่ะ ดูดิ ก็เป็นซองเก็บมา เป็นชุดเล็ก สั้นก็ความยาวความสั้น ก็แค่ประมาณนี้เองนะคะ พี่ว่ามัน สวยดีเนาะ พี่บิวว่าน่ารักไหมโอเค แล้วก็ที่จะบอกไปเมื่อต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่บอกว่า จะมา พูดเรื่องส่วนตัวนิดนึง วันนี้ถ้าคลิปไม่ชัดยังไงต้องขอโทษจริงๆ พอดีว่า โทรศัพท์อีกเครื่องนึงน้องชายมันเอาไปอีกแล้วนะคะ ก็เป็นของ ทุกคนในคลิปอาจจะถามว่าโทรศัพท์ตัวเองทำไมให้น้องชายไป พอดีว่าน้องชายเขายืมไปเล่นอินเทอร์เน็ตที่ทำงานของเขานะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ที่จะมาพูดกันก็คือว่า เรื่องส่วนตัว เอ้ยไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัวละกัน ที่บ้านฟิวเนี่ยมีพี่น้อง กัน3คน ก็มีพี่ชาย แล้วก็ มีฟิว แล้วก็มีน้องชายของฟิวอีกคนนึง นะคะ แล้วก็ ทั้งหมดที่อยู่กันที่บ้านนี่ก็มีคุณยายนะคะ แล้วก็มี พี่ชาย แล้วก็พี่สะใภ้ แล้วก็มีแฟนของฟิว แล้วก็ตัวฟิวเอง ส่วนแม่กับน้องชายเนี่ยเขาก็จะอยู่อีกหลังนึงนะคะ แต่ส่วนมากพี่ชายฟิวกับ อีกคนนึงก็คือเป็น ญาติของ แฟนแม่ฟิวนะคะ เพราะว่า พ่อฟิวกับแม่ฟิวแท้ๆจริงเขาได้เลิกรากันไปแล้ว แต่ก็เป็นญาติกับแฟนของแม่ฟิวเขาก็มาอยู่เล่น คือเขามาทำงานที่เดียวกับแฟนของฟิวนะคะ ที่บ้านก็อยู่กันแบบสงบไม่วุ่นวายอะไรนะคะ ช่วงนี้ก็ดีอยู่ เดี๋ยวพูดไปด้วย จัดโต๊ะเครื่องแป้งไปด้วยดีกว่า ก็โอเค เมื่อวานที่ฟิวหายไปก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไป สอบใบขับขี่ ไปสอบใบอนุญาตขับขี่รถประเภท2นะคะ นั่นก็คือรถบรรทุกของหรือว่ารถ10ล้อนั่นเองนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ฟิวก็ รถ10ล้อฟิวก็ขับเป็นแล้วนะคะ เพราะว่า ฟิวก็ได้ไปเที่ยวที่ทำงานของแฟนฟิว เพราะว่าแฟนของฟิวเนี่ยเขาก็ขับรถบรรทุก10ล้ออยู่เหมือนกันนะคะ ก็โอเคค่ะ มันก็ง่ายดี ถ้ามีเสียงรบกวนก็เป็นเสียงรถไฟนะคะ วันนี้ผมดูแปลกๆ ก็เดี๋ยวจะก้มให้ดูกันสักนิดนึงนะคะ ตรงช่วงบริเวณนี้ค่ะ มัน สีมันจะหล่นหมดแล้ว ก็เดี๋ยวฟิวพรุ่งนี้ฟิวจะไปทำสีผมใหม่ ฟิวก็ เลือกสีผมมาแล้วก็เป็น สีบรอนซ์ประกายเขียวนะคะ ก็จะเป็นสี ฟิวว่าสีน่าจะดีนะ มาโทนผมสีเขียวกันบ้างดีกว่า เพราะว่า พักเนี้ยหลังๆก็จะมาเนี่ยน้ำตาลประกายแดงน้ำตาลแดงประมาณเนี้ยมาตลอดเลย เดี๋ยวมาโทนเขียวกันบ้าง แล้วก็ ฟิลไปสอบเมื่อวานมา ผ่านค่ะ มีใบอนุญาตขับขี่เขาก็ ฟิลไปสอบเป็นป้ายเหลืองไปเลยนะคะ ก็ประวัติก็ดีอยู่แล้ว ก็เลยไปสอบมาก็ง่ายนะคะ เพราะว่าฟิลตัวฟิลเองก็ขับเป็นอยู่แล้ว ส่วนมาก ที่คนสำนักงานขนส่งอ่ะ ที่คนที่เขาจะไป สอบด้วยกันอ่ะ เขาก็จะค่อนข้างที่จะ งงๆและอึ้งกันสักนิดนึงค่ะ เฮ้ย ผู้หญิงขับ10ล้อเหรอ ก็ประมาณนี้ <laughs> ก็แฟนฟิลหัดมานะคะ น่ารักมากเลยแปรงตัวนี้ก็โอเคอยู่ คลิปมืดกันเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ คิดถึงพี่บิวนะคะ หายไข้แล้ว แล้วก็มากลับมาซ่ากันต่อ โดยส่วนตัวของฟิวเองเนี่ย ฟิวก็ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะยอมใครนะคะ เพราะว่า ใครแรงมาก็แรงกลับ คือแบบขิงก็ราขาก็แรง นะคะ กี่นาทีแล้วเอ่ย อุ้ย5 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บายค่ะ